สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวห้องพัก ของไร่ทองสมบูรณ์คลับกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณภายในห้องกันนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมการเล่นภายใน ทองสมบูรณ์คลับด้วยนะคะ เชิญไปรับชมกันก่อนค่ะ และนี่ก็คือบริเวณภายในห้องของเรานะคะ นะคะนาดากำลังรีวิว อันนี้บริเวณนอกห้องนะคะ ที่พักของทองสมบูรณ์คลับนะคะ จะมี หลากหลายโซนมากนะคะ มี รถไฟรางนะคะ ไว้ให้นั่งสำหรับชมบรรยากาศภายในบริเวณไร่ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงกิจกรรมร่อนทองนะคะ เดี๋ยวไปดูนดา สาธิตวิธีการร่อนทองให้ดูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เรากำลังนั่งรถรางไปที่ลานกิจกรรมกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้รูปหัวใจเห็นไหมคะ โชว์แบบ เดี่ยวๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอกไปก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมที่สองในวันนี้ของเรานะคะ นั่นก็คือกิจกรรมนั่งกระเช้านะคะ ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการขับรถ เอ ที วี นะคะ อ่า ทางไร่นะคะมีกฎข้อห้ามคือห้ามถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปในขณะที่ขับรถนะคะ อันนี้เป็นการแข่งรถโกคาร์ทนะคะ นี่นะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ